โอ้ เดี๋ยวเรา เห็นรถคันใหม่ของน้ำกรีนครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับพี่น้อง อ่ะ โอ้สวัสดีแซมวิ่ง แม่ได้รถคันใหม่แจ๋วเลย
ขออนุญาตหน่อยครับ
รถคันใหม่ โอ้
เดี๋ยวไหม
แจ๋วเลย
ได้รถคันใหม่เลย
นี่ฮะ อ่ะ คันใหม่ครับคันใหม่ของหกล้อดำกรีนครับพี่น้องคันนี้ เป็นสมอเงินนะ เป็นหัวสมอเงิน ต้องหนุนล้อไว้เบรกไม่มีหรอ ไม่มีเบรกเหรอ เมียนเบรกเลย
เบรกนี้อะไร
อ่ะ นี่ครับ โอ้ เอารถไถขึ้นครับ เฮ้ย หายใจเซมปะ ยกผ่านขึ้นวะผ่านขึ้นสูงหน่อย นี่ครับแซมวิ่งมาขับเอารถไถขึ้นนะ เกียร์ต่ำๆน้อย มาเลยมาเลยปล่อยมาดีๆ
ลงไหม
เลย เอ๊ะรถตั้งใหญ่ถึงตั้งไหนก็ได้ มา สบายสบายครับแซมวิ่ง ขึ้นแบบนิ่มๆครับ โอ้โอ้ ฮะ
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อนล้างก่อน พอแล้ว
เลย ล้างไปข้างใน
พอ มันจะดันใน โอ้ผ่านวางได้บ่ โอ้พอดีเลยครับวางผ่านรถไถได้สบายๆครับ เนี่ยคันใหม่ของ หกล้อดำกรีนครับพี่น้องอ้าว ผมมีขาค้ำด้านล่างด้วยครับ นี่ครับ ใช้เป็น ปีกบิน ลั่นลั่นลั่น
ลุงรอดได้มาวิ่งเนี่ย
เขาว่างงาน2 วัน
ฮะว่างงาน2 วัน
เอาเลยมาช่วย
โอ้โหสวัสดีครับเจเนตครับ
สวัสดีครับ
โควิดไหมเนี่ย
โอ้ไม่หวิดครับไม่หวิด
อย่านะอย่านะ
ห่างกันให้ห่างกัน8 เมตรนะ คราวนี้เอามาเมื่อวานเหรอวันก่อน
เอามาทำงานอยู่นี่ เดี๋ยว
นี่ฮะ เสียงเครื่องก็ดังดีอยู่ฮะ ถือว่าโอเคครับ ราคาก็
เจเนต
ราคาก็เท่าไหร่นะ
อันนี้ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบเลย
แต่ลุงยังไม่บอกผมเลย
โอ้
ไปกันได้ลูกพี่
ไป
ลูกพี่ลูกพี่
โอ้เสียงดังดีมาก โอ้ อู้ เออ เอารถไถครับเนื่องจากเอา เมื่อวานเอามาช่วย ทางด้าน หัวหน้าโจ้ย1 วันนะครับ โอ้ ระวังสายไฟด้านบนด้วย พ้นหรือยัง เอ๊ะผานี่ทำไมมันก๊กเล็กก๊กเล็ก โอ้ โอ้ไป โอ้ ไปแล้ว
เขาไปโรงงานไหน
ไม่รู้ลงตรงไหนไม่ทำเลย ไปแล้วครับมาไม่ทัน ทางด้าน รถไถนะครับรถไถของป้าตุงนะฮะ ก็ได้เอามาช่วย ดำกรีนเอามาช่วยทีมงานเรืองแสง1 วันนะครับแล้วก็เมื่อกี้ มาย้ายกลับไปแล้ว ซึ่งไปโรงงานเจ้าของนะ ไปโรงงานเจ้าของ ที่ไหนไม่รู้ครับเราไม่ทราบนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ กับทีมงานขุดสระหัวหน้าโจร ขุดสระ2 ไร่นะครับ งานนี้ อยู่ด้านล่างนะ ด้านในนะครับ ซึ่งระบบก็น่าจะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะ ระบบของเขานะครับ น่าจะคล้ายกันกับของหัวหน้าจรดคันนี้เฮียก็บอกว่าขายนะครับ แต่ว่ายังขายไม่ได้เหมือนกันเจ้า รถเทรลเลอร์ ซึ่งของป้าตุงก็จัดมาใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ